สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่หก เดือนสามปีหกเจ็ด กับแนวทางฮานอยศูนย์มัดรวมสี่นอยนะครับผม ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด ซับสไครบ์ นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม ก็ได้ตัวเลขแล้วอยากลงทุนอยากเสี่ยงโชคเชฟหนุ่มก็ฝากไว้กับบ้านมั่งมีเงินทองนะครับผม กดแอดไลน์เพื่อนนะครับ ก็เชฟหนุ่มก็ยังอ่ายัง ลงคลิปให้บ้านมั่งมีเงินทองอีกสองวันนะครับผม สำหรับในกลุ่มไลน์ก็แอดไลน์เข้ามาครับ มีสปอนเซอร์เข้ามาในกลุ่มไลน์นะครับ แต่เขาไม่ได้เอาหน้าหน้าช่อง YouTube เชฟหนุ่ม ใครอยากเข้าก็แอดไลน์เข้ามาในไลน์เชฟหนุ่มนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้า เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด แปด หก แปด สาม หก สอง แปด หนึ่ง นะครับผม แล้วก็ฝากไปถึงไอ้พวกที่ปากดีนะครับ F ไอ้ ที่เข้าเข้ามาก่อกวนนะครับ ถ้าบอกบอกเชฟหนุ่มบอกกี่ครั้งแล้วว่ามันถ้ามันเยอะมึงก็ไปดูช่องอื่นไม่ต้องมาดูนี่นะครับผม เห็นเห็นคอมเมนต์แล้ว ก็ก็มันมีตั้งหลายร้อยอาจารย์นะครับ ก็ไปดูช่องอื่นไม่ต้องเข้ามานะครับผม ก็บอกหลายครั้งแล้ว บางทีมันก็ เยอะแยะขนาดนี้เยอะขนาดนี้ ก็เรื่องของคุณนะครับผม ผมทำตามสูตร คุณไม่อยากดูคุณก็ไปทางอื่น ไม่ต้องมาเสือกเข้ามาในคอมเมนต์นะครับ ครับผมสำหรับ ผลของวันที่ห้านะครับผม เชฟหนุ่มให้เด่นที่ หนึ่ง สอง สาม แปด วิ่งลูกที่สองนะครับผม เฉพาะกิจออก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง กับ สาม แปด นี่ครับผม มาตัวเน้นนะครับผม สาม แปด ชุดงบน้อย แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง นะครับผม วันนี้เชฟหนุ่มชอบตอง ให้ตองมันก็เกือบตองครับ มันเป็น เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เนาะ น่าจะเป็นตองหนึ่ง พิเศษออก แปด ไอ้หก แปด หก กับ เจ็ด ศูนย์ แปด หก หก แปด ไม่มีแต่เข้าแปด รู้เชฟหนุ่มให้ แปด เจ็ด มันออก แปด หก อะ ตัวเดียวเอง ก็เข้าแปดเนาะ ก็เกือบตองหกอีก หก แปด หก เกือบตอง <coughs> รอบปกติออก หนึ่ง สอง สอง กับ แปด แปด ก็มา แปด แปด นะครับผม แล้วก็ สอง สอง ตัวเน้นนะครับผม ก็เกือบตองอีกอะ แหม มันเฉียวไปเฉียดมา ส่วนรอบ วี ไอ พี ออก หนึ่ง สี่ สอง กับ เก้า หก ก็มา สี่ สอง สอง สี่ ตัวกลับนะครับ อันนี้มาตัวกลับ อันนี้ให้ เนี่ย ผิดอย่างละตัวหมดเลย อันนี้ สาม หนึ่ง สอง อันนี้ก็ผิดจาก สาม เป็น สี่ เห็นไหม หนึ่ง สี่ สอง ตรงนี้ก็จะเป็น เข้า สอง กับ สี่ ผิดตัวเดียวอีก อันนี้เข้า สอง ตัวนี้ เข้า สอง ตัวนี้ อันนี้ก็เข้า สอง ตัวนี้ อันนี้ก็เข้า สอง ตัวนี้ ดูมันผิดตัวเดียว <coughs> น่าเสียดายครับ เดี๋ยวตามต่อของวันที่ หก เลยครับ ครับผมสำหรับวันที่หกเชฟหนุ่มก็คำนวณแล้วนะครับผม วันที่หกนะครับ ฮานอย วันนี้นะครับ รวม สี่นอยนะครับผม เด่น ศูนย์ สอง เจ็ด แล้วก็เก้านะครับ วิ่งลูดวันนี้ วิ่งลูดที่เจ็ดนะครับผม วันนี้วิ่งลูดที่เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ แล้วก็ศูนย์ ห้านะครับ สอง สี่ สอง ห้า สอง หก แล้วก็สอง เจ็ดนะครับ เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แล้วก็เจ็ด หนึ่งนะครับ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม แล้วก็เก้า สี่นะครับ คู่เบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์นะครับวันนี้วันพุธมันจะเบิ้ลไหมศูนย์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด เก้า เก้านะครับ ชุดสามตัว เก้า เจ็ด สอง เจ็ด แปด ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะครับผม อ้าว แล้วก็ ศูนย์ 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 สอง วันนี้วิ่งลูดที่ เจ็ดตัวเดียวนะครับวันนี้ วิ่งลูดที่เจ็ดนะครับ ชุดงบน้อยก็จะเป็นศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แล้วก็เก้า สองครับวันนี้ลูกรักทิ้งไว้เลย เก้า สี่ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด สอง กับเจ็ด แปด ศูนย์นะครับผม ชุดงบน้อยคู่เบิ้ลก็เจ็ดเจ็ด จัดชุดพิเศษให้สักหนึ่งชุด เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับผม ครับผมก็มีอยู่ประมาณนี้แต่ตองอย่าลืมครับไม่มานานแล้ว แต่เชฟหนุ่มไม่ได้ดูย้อนหลังว่ามันมาวันอะไรเนาะตองเนาะ ครับผมก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้กับแนวทางของวันที่หกนะครับก็เข้ากลุ่มไลน์นะครับก็ ไอ ดี ไลน์เชฟหนุ่มก็ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้านะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด แปด หก แปด สาม หก สอง แปด หนึ่งนะครับผมใครอยากเข้ากลุ่มไลน์ครับแล้วก็ฝากไว้อีกสองวันหนวดสัญญากลับบ้าน มั่งมีเงินทองนะครับช่วงนี้ก็ยังเป็นสปอนเซอร์ให้เชฟหนุ่มอยู่นะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าลาวพัฒนาเดี๋ยววันนี้เข้าไล่แต่เช้าถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะลงให้นะครับเดือนนี้ยังไม่ได้ลงลาวพัฒนาให้เลยเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีนะครับ